เอาละครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะรวมถึงคุณทองด้วยนะวันนี้มาพบกับด่าน 37 นะครับ ก็จะเป็น ด่านจราจรเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่า รู้สึกว่าจะไม่ยากครับ เพราะว่า ด่านมันจะคล้ายๆเดิมตลอดครับ ก็คือมันจะมีเครื่องหมายตกใจ 4 มุมนะครับ เราก็จะวน 3 ช่องแล้วก็ไปหาบอสนะครับ ก็ดูสีเป็นหลักท่องสีเหมือนที่เคยลงไว้ครับ ด่านรู้สึกจะ25มั้ง <laughs> ก็ประมาณนี้ครับประมาณนี้ครับก็ เดี๋ยวไปลองดูกันนะครับ แต่ว่าไม่ยากครับ แต่ว่า 5 ดาวเนี่ยจะยากเพราะว่าด่านมันค่อนข้างไกล นะมันอ้อมเยอะนิดนึงนะครับ ดูจากทรงนี้แล้วด่านนี้น่าจะมีปัญหาเล็กน้อย แดงเหลืองเขียว นะครับ เดี๋ยวผมดูก่อน แดงปุ๊บจะต้องวนขึ้นไปเหลืองข้างบน แล้วขึ้นลงมาเขียว สาหัสอยู่ครับ โอเค ตัวบนนี้ก่อนนะฮะ ตัวทุบ โอเค ถือว่า ยิงกันใช้ได้อยู่ครับ จังหวะนี้ อันนี้สาธารณะกับจีนกับอินโด โดนทุบ นี่ครับ สาหัส โอเค นะครับเดี๋ยวลงล่าง น่าจะอยู่ฝั่งขวาครับ เอ้า บอลอยู่ซ้ายเฉย โอเค บอสมีเกาะส้มนะครับ เกาะส้มก็ยิงให้แตกก่อน แล้วก็ มาใช้ AR นะครับ บอสมีเกาะส้ม โอเค แล้วก็ใช้ AR นะครับ ไปครับ ลงถูกแล้ว ลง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 ฮึบ โอเค อ๋อ นี่เขาแปลงร่างเลยก็จะเร็วหน่อยนะครับ โอเค ไปต่อ ไปต่อ โอเค แล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นบนนะครับ เพราะว่าเราจะอ้อมไป เราจะอ้อมไปเหลืองก่อนนะครับ ตามที่เราท่องมา มันจะมีแมปหนึ่งที่จะงงๆนิดนึงครับว่าต้องไปเหลืองก่อน แล้วค่อยวนกลับลงมา บอสนะครับ จริงๆมันไม่ยากนะแต่ด่านมันไกลมันเลย5ดาวยากนิดนึงครับ โอเคเดี๋ยวเราขึ้นบนนะครับปึ๊บเราลูดไป แล้วก็จัดการ ตัวนี้ โอเคผมยังไม่แปลงร่างนะยังงกอยู่ ยังงกอยู่นะครับ เดี๋ยวจะแปลงร่างไม่สีเขียวก็เดี๋ยวมอน2ชุดเนี่ยนะ แล้วก็ลงล่างครับ โอเค งกทั้งคู่เลยนะ ไม่มีใครแปลงร่างเลยครับ มันไม่คุ้มอะมันไม่คุ้มพอแปลงร่างมารู้สึกจะปาดทีเดียวแล้วก็ มอนก็ ตายแล้วครับเพราะว่ามอนมีตัวเดียวครับ ตรงด่านที่มีไฟ โอเคตรงนี้ผมจะ เปิดบัฟแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปแปลงร่างอีกตัวหนึ่งนะครับ โอเคตัวนี้ผมต้องแปลงร่างแล้ว เพื่อความรวดเร็ว แต่ว่าก็คงไม่5ดาวครับ ไม่5ดาวอยู่แล้วฮะ เพราะผมลองมาหลายรอบแล้ว ขนาดต้านเกินยังไงก็ไม่5ดาวต้องยิงไวกว่านั้นจริงๆไปต่อโอเคโอ้นี่บอสในนะครับก็จะ โดนไอ อีกเครื่องบินสตันโอเคแปลงร่างไป โอเคก็จบไปเรียบร้อยนะครับสำหรับ37นะครับไม่ยากครับแต่ด่านไกลเฉยๆนะครับก็ประมาณนี้เนาะ ครับผม